ดีจ้าเพื่อนพามาดูถั่วสีม่วง กำลัง ออกผลเต็มเลย ดอกเขาสีม่วงแล้ว อีกประมาณสี่ห้าวันเขาจะเป็นสีม่วงนะฝักเขาอะ นี่ไงนี่ไงต้นนี้ต้นนี้ปลูกเป็นรั้วให้เขาขึ้น ให้เขาขึ้นกับต้นทานตะวัน ดูสิดอก ดอกสีม่วงสวยเลยนะนะ ต้นทานตะวันกำลัง ออกดอก ช่วงนี้อากาศหนาวมากเลยนะตอนกลางคืนแต่อันนี้อยู่หลังบ้าน ไม่ได้อยู่ในสวน ข้างนอกเนาะก็เลยอุ่นกว่านิดหน่อย เวลาตอนกลางคืนตกมานะ สวยมากเลย ปีนี้ เกิดแต่ในสวนหลังบ้านเอาไปปลูกที่สวนที่ที่สวนข้างนอก ไม่ขึ้นเลยโดนกินหมดเลย นี่ไงดอกดอกทานตะวันกำลังงามเลย ปลูกตรงนี้ปลูกให้เขาขึ้นตาม เลื้อยตามต้น อันนี้ปลูกต้น ทานตะวันนำประมาณสองสามเดือนนะเพื่อน เพราะว่า ต้นเนี้ยเขาโตเร็วมากเลยต้นถั่วนะแป๊บเดียวเขาก็จะสูงชะลูดเลย ก็เลย ปล่อยให้ต้นทานตะวันเขาโตเต็มที่ก่อนถึงค่อยปลูกถั่วตามหลัง ดีใจมากเลยช่วงนี้ อากาศหนาวเข้ามาแล้ว อีกประมาณเดือนหนึ่งถ้าอากาศ มีเมฆหนึ่งมาก็ตายหมดเลย น้อยไปแล้วล่ะเพื่อนขอบคุณมากนะคะ